ก็อันนี้มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในทางกายถ้ามีอาการอย่างนั้นแก้ไขโดยวิธีใดวิธีหนึ่งให้มันหายไปถ้ามันจะสำรักก็หาวิธีแก้ไขอาการสำรักให้มันหายไปแล้วกำหนดติดภาวนาไปใหม่ไม่ต้องไปโล่หนอหรอกมันเกิดขึ้นแล้วเราก็รู้เองเพียงแต่รู้ตอนนั้นแหละไม่ต้องไปหนอมันอย่าไปกลั้นปล่อย เอออะไรก็ไดออ้มันเกิดสำรักขึ้นมาก็แก้ไขตัววิธีการอย่างใดอย่างหนึง่งซึ่งเกี่ยวข้องกับทางกายหรือ,อน้ำลายที่มันจะสำรักถ้ามันจะสำรักถ้าไม่เตริมกระบวนการทิ้งีปต่อไปก็ภาวนากันต่อไปถ้ามันจะไอก็ไอให้ใหมันหายถ้ามันจะหาวก็หาวให้มันหายอันนี้เป็นเรื่อง มันเป็นตัวทุกข์ที่เกิดขึ้นทางกายเราแก้ไม่ได้ถ้าอย่างเรานั่งนานมันปวดแข้งปวดขาเราจะไปเรืกว่าปวดนอ้อปวดนอ้อปวดนอ้อปวดน้ออยู่นั่นถ้าจิบไม่สงบแล้วมันก็ไม่หายปวดในเมื่อมันทนไม่ไหวก็ฟิกซะเตือนอิริยาบถซะมันก็หายไปเป็นแต่เพียงว,ว่าเรากําหนดรู้ถ้าหากสามารถที่จะ <c oughs> ถ้ามันเกิดเวทนาขึ้นมาเจ็บปวดถ้าเราสามารถที่จะกำหนดจิตให้วิ่งเข้าสมาธิได้อย่างขับพันก็ทำแล้วมันจะหายปวดก็จิตเข้าสมาธิอย่างแท้จริงแล้วมันจะไม่มีตัวปลากฏในความรู้สึกในเมื่อตัวไม่มีและอาการเจ็บปวดมันก็ไม่มีเพราะเวทนามันเกิดจากกายเท่านั้นเวทนาที่เป็นสุขเป็นทุกข์ในเกิดจากกายส่วนอุเบกขาเวทนานั้นมันเกิดจากใจโดยเฉพาะ ไอเรื่องของความทุกข์ที่เกิดทางกายนี่เราฝืนไม่ได้หรอกอย่างบางท่านปฏิบัติแล้วต้องอดอาหารต้องทรมานอย่างนั้นอย่างนี้อย่าอย่าไปทําอาตมาเนียเคยอดข้าวเป็นอาทิตย์อาทิตย์แล้วมันก็ไม่เกิดผลอะไรขึ้นรเราก็จะเจ้าสอนว่าคนที่ยังมีเกลเปเตนเสื้ออยู่แม้การทรมานตนด้วยการย่างตนโดย บนผ่านเติมด้วยการทรมานตัวเองด้วยวิธีการต่างๆก็ไม่สามารถที่จะทำเขาให้หมดกิเลสไปได้แต่กิเลสมันจะหมดไปด้วยเหตุผลเราจะรู้เหตุผลก็ต้องค้นคิดพิจะะารณาเมื่อเราค้นคิดพิจะะารณาจุดมันรู้เหตุรู้ผลว่าทุกเกิดจากไหนสุขเกิดจากอะไร ทำอย่างนี้มันเป็นพกุกไหมทำอย่างนั้นมันสุกไหมอะไรํำนองนี่มันรู้เหตุรู้ผลมันแล้วมันก็ปล่อยวางไปเองาหากเรายังยังไม่รู้จริงเห็นจริงแล้วเราจะไปละอย่างไรมันก็ละไม่ได้ดอกจีเลศอาจะมาขอยืยนยันว่าจีเลสไม่ใช่เรื่องที่เราจะไปละเอาได้จิเลศที่ละได้คือละการไม่ทำละการไม่พูด แต่ความรู้สึกทางใจเนี่ยตั้งใจละเอาไม่ได้เอาแต่ใครไม่เชื่อก็ลองลองลองพิจารณาดูจุดของตัวเองก็นแล้วกันการละเจริทางกายก็คือศีลห้าข้อ,อปฏิบัติตามศีลในข้อที่จะละเมิดด้วยกายเช่นการฆ่าการลักการประพฤติผิดในการการดื่มกินสุราเมรัยงดเว้นจากการทำสี่ข้อนี้ เป็นอันละกิเลสทางายเยื่อเว้นจากพูดปวดพูดต่อเสียพูดคำยาพูดเฟอรเจอร์เลวไหลถ้าเรางดเว้นเป็นการละกิเลสทางวาจาละได้แต่กายกับวาจาแต่ส่วนใจนี่ต้องอาศัยอบรมตื่นสมาธิปัญญาให้มีกำลังกล้าถึงขนาดประชุมพร้อมลงเป็นองค์อริยมรรค ความไรชมร้อมขององค์อริยมรรคซึ่งเกิดจากศีลสมาธิปัญญานี่ตัวที่เด่นทัดที่สุดก็คือสติเราภาวนาจุดมุ่งเพื่อให้เรามีสติอย่างเดียวแม้ว่าเราจะรู้อะไรมากมายตกเกียงใดก็ตามแต่สติยังหย่อนสติยังบกพ้องอยู่มันก็ยังไกลต่อความสำเร็จถ้ามีสติ สัมปชัญญะร้อมจนกลายเป็นมหาสติซึ่งเรียกว่ามหาสติปัฏฐานนั่นแหละจึงจะเกิดเป็นการประชุมต้อมแห่งอรยิยมรรคภายในจิตของเราในมือสติสัมปชัญญะมีอรยิยมรรคประชุมต้อมเตือนสมาที่ปัญญามันก็เป็นเจตสิกฝังแน่นอยู่ในจิต จิตเป็นสืนธรมารที่ปัญญาสื่นธรสมาที่ปัญญารวมลงเป็นหนึ่งเป็นตัวจิตหนึ่งทีนี้เมื่อจิตเป็นศืนธรรมารที่ปัญญาโดยธรรมชาติของศืนธรมารที่ปัญญาแล้วมันเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์สะอาดไม่มีกิเลสแล้วจิตของเราก็จะปฏิวัติตัวคือกลับสภาพเป็นความไม่มีกิเลส เจตลักษณะของจิตเป็นแต่เพียงรู้สึกโกรนโกรธิจตโรร้ร้อนรู้เย็นเท่านั้นแต่แต่ไม่รู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกอาจจะมาขอถามดูถือว่า ไอ้คนนี้คนจริตเราเรียกว่าคนไม่มีสติใช่ไหมใช่แล้วเขามีจิตหรือเปล่าเวทนาเนอ่นะอาเวทนานั่นมันก็มีอาจายอยากทราบว่าเขามีจิตหรือเปล่ามีเขาก็ยังมีจิตพอจิตเขาไม่มีสติเขาจึงกลายเป็นคนรีอคนจริต แต่ติถ้าจะว่าโดยส่วนรวมกันแล้วถ้าจิตไม่มีอะไรก็ไม่มีทำก็ไม่มีสต,ติก็ไม่มีกถาวิริยะสติสมาธิปัญญาก็ไม่มีถ้าไม่มีจิตโดยธรรมชาติของคนเราเนี่ยจะต้องมีส่วนประกอบสองอย่างคือกายกับจิต นือเมื่อจิตมือแต่ตัวจิตอันเดียวไม่มือตายเป็นส่วนประกอบทำอะไรไม่สำเร็จแต่เมื่อมาก่อร่างขึ้นเป็นตัวเป็นตเนตเป็นโลกเป็นล่างขึ้นมามือตาหูจมูกลิ้นตายใจแล้วจิตอันนี้ก็อาศัยประสาทข้าเจอประสาทตาประสาทหูประสาทจมูกประสาทลิ้นประสาทตาย แล้วก็ประสาทหัวใจซึ่งเราเรียกว่ามันสมองเป็นสื่อสัมพันธ์ให้เกิดความรู้สึกเลึอดซึ่งแสดงอาการออกมาด้วยการคิดดีหรือคิดตัวเพราะฉะนั้นสภาพความเป็นจริงของจิตนั้นเป็นแต่เพียงสภาพที่รู้สึกรู้ในรู้จิดแต่หาระเบียบไม่ได้เพียดเลื่อยเปื่อยไปแต่เมื่อ มือสติเป็นเครื่องประกอบซึ่งเรียกว่าเจอติสตินี่เป็นเจตติที่ประกอบอยู่ในจิตถ้าคนมือสติอ่อนๆก็กลายเป็นคนปัญญาอ่อนถ้าคนมือสติเข้มแข็งก็กลายเป็นคนมีปัญญาโดยสมัยภาิถ้าสติที่ได้ฝึกฝนออกลม้วยการเพ่งทินิดในเครื่องรู้อันเป็นอุบายให้เกิดกำลังกล้าขึ้นมา จตะเียกำลังเราเรียกว่าพลังจิตชทนอย่างนักใช้อำนาจจิตทั้งหลายโดยปกติแล้วเพียงแต่นึกอย่างเดียวเพียงแต่ใช้พาการนึกอย่างเดียวแล้วจิตมันจะไม่มีพลังจะต้องอาศัยการเปิดขาดเท่ง <c oughs> เท่ง <c oughs> เตียนเท่งกระสินเท่งอะไรก็แล้วแต่ ในเมื่อเจตดมือเครื่องโลจเจตก็มีสติสัมปชัญญะดืขอ้นแนในเมื่เจตดมือสติสัมปชัญญะดีขอเ้นจิตก,ก็มีพลังาหากอาศัยการเครื่องกระสินก็สามารถใช้พลังจิตให้ประโยชน์ในทางนอกได้เป็นอย่างอาจจะใช้พลังจิตช่วยรักษาโรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างๆ เช่นอย่างพวกหมอมนวิยชาติยศาสตร์ทั้งหลายเช่นมนต์ต่อดูเป็นต้นขาํำพังแต่เนึกในจิตว่าให้กระดูกนี่มันต่อกันต่อกันต่อกัน,กนมันก็ไม่เกิดไม่ไม่เกิดผลเพราะฉะนั้นเขาจึงมือคาถาอาคมท่องบทท่องคาถาแล้วเป่าลงไปกระดูกสามารถต่อกันได้คาถานั่นคือเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องะระลึกของติเป็นส่วนประกอบให้ จิตกับจิตเนี่ยเกิดพลังขึ้นมาพรฉะนั้นจิตกับจิตเนี่ยเราจึงมีจึงทําความเข้าใจว่าจิตนี่สักแต่ว่านึกว่าคิดแต่หาควา,ามเป็นระเบียบไม่ได้แต่เมื่อมือจิเข้าประกอบเป็นเจตสิกแล้วควา,ามคิดของจิตนั่นจะเป็นระเบียบยิง่งจ้นอย่างที่เรามาหัดภาวนาเนี่ย หาดเพื่อให้จิตของเราเกิดสต,ติมีสต,ติเสิ่มแสงขึ้นเพื่อจะได้จัดระบบความจคิดของจิตนี้ให้มันมีระเบียบตีขึ้นมันจะจากกันไม่ได้ <c oughs> ถ้าเราตั้งใจจดจ้องจะฟังคำพูดของผู้พูด,พด <c oughs> เมื่อจิตของเราไม่อยู่กับคำพูด <c oughs> ก็เรียกว่าเราขาดสต,ติ กา,ารเลือากันโดยธรรมดาธรรมดาจะได้ไอ้ Galile. อก <esar. S 2> <laughs> ันหนึ่งไม่ใช่รักตณรับขาดสติอันนี้เกิดเช่นสำหรับผู้ที่เคยภาวนาเป็นมาแล้วถาหาการฟังเทศถ้าจิตมันไม่ยอมรับมันก็เข้าไปสู่ความสงบ นเมื่อสงบแล้วมันก็ไปค้นคว้าตามหน้าที่ของมันเองอันนี้ลักษณะหนึ่งถ้าเป็นแบบนี้ไม่ใช่เรื่องขาดสติอย่างการฟังเทศฟังไปฟังไปฟังไปถ้าหากว่าไอ้ปุ่ของผู้เทศกับภูมิของเรามันไม่ตรงกันเิตมันจะไม่เอาไหนมันจะเข้าไปสู่ความสงบแล้วไปค้นคว้าของมันเองต่างหากโดยไม่สนใจกับคําพูดของผู้พูดอันนี้ไม่ใช่ลักษณะขาดสติ แต่ถ้าเราตั้งใจว่าจะให้เิ็จมันอยู่กับคำพูดของผู้พูดพอเสร็จแล้วมันไม่จะลักษณะของความสงบแต่มันลอยเลื่อนไปทางอื่นคือมันเลื่อม,มไปอันนี้เป็นลักษณะของการขาดสติ <c oughs> ทุกสิ่งทุกอย่างในโลก <c oughs> มันเป็นสิ่งที่มีคุณมีประโยชน์ และมือความจึงตามขั้นภุม่มของเขาหลักวิชาเศรษศาสตร์เขาก็มือความจึงตามขั้นภูม่มของเขาเป็นอย่างบนต่อกระดูกดังที่ว่านั้นความจึงมันก็ปรากฏเป็นส่วนมากคือว่าผู้ถื่อเขาเรียนแล้วเขาก็สามารถที่จะต่อกระดูกได้แม้ในระดับตนทั้นปัญญาตนต้นคนหลวงสุภาศลาใส ก็เก่นในวิชาต่อปุตเป็นเม่ในเมื่อเอาคาถาวิชาไสยศาสตร์มาบริกรรมหรือมาท่องบนนั้นมันเป็นการผิดหรือไม่อันนี้เกิดหรือไม่ผกิดอยู่ที่ความโลภึงความโลภความโล้เท่าเอาทันของผู้ไทยพระพุทธเจ้าก็ใช้วิชาไสยศาสตร์ในกาวจำเป็น กครจะเหนไหมพระพุทธเจ้าใช้า,า,าสราราสยศาสตร์<ม>อะไรที่เราน้อมไปเพื่อผลตอบแทนในการท่องบนคาถาอาคมหรืออธิษฐานจิตอันนั้นคือไสยาาศาจต่ะอะไรที่เราท่องบน ซึ่งเป็นคาถาอาคมแล้วต้องการผลตอบแทนในความสาเร็จตามความปรารถนาะสิ่งนั้นเรียกว่าไสยศรราสตร,ร์เช่นข้องบนคาถาอาคมเช่นข้องบนโอนุยังโอนุยังแล้วก็ให้หนังมันเหนียวเนี่ยอธิษฐานให้หนังเหนียวอันนี้เรียกว่าไสยศรราสตร ถ้าเราไปไหว้พระเนี่ยสะโดดกระโดข้าพเจ้าไหว้พระแล้วองค์นี้ก็ให้สุขลราจะได้รางวัลที่หนึ่งนี้สาย,ยาสร์แต่ถ้าเราท่องบนเรือกกราบไหว้โดยมุ่งที่จะทําให้จิตบริสุทธิ์สะอาดเนี่ยเป็นการฝึกฝนอบรมจิตเป็นพุทธศาสตร์ล้วน,วนอาจจะเป็นคาถาในศาสนาความที่เขาท่องบนก็ตาม แต่ถ้าเราเอามาท่องบนเพื่อให้เกิดการสมาธิเพื่อให้รู้จริงเห็นจริงโดยไม่จ้องอธิษฐานขออะไรอันนี้เป็นพุทธศาสตร์เราท่องพุทธโธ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 แล้วเราขอเออภาวนาพุทธโธแล้วเลิกภาวนาแล้วขอให้ร่ําให้รวยอะไรทำนองนี่มันเป็นเรื่องของไสยศาสตร์ไหวพระพุทธร,รูปองเดียวเนี่ยเป็นได้ทั้งไสยศาสตร์เป็นได้ทั้ง, ar, ท,งทั้งพุทธศาสตร์ แล้วแต่พวกนั้นจะกำหนดไปในด้านไหนอย่างสมาธินี่ก็สยา,าศาสตร์เหมือนกันถ้าอย่างสมมติทำสมาธิแล้วให้สามารถเกิดเป็นหมอดูได้แล้วก็มองหาทรัพย์สมบัติหรือให้เกิดพลังจิตเพื่อจะใช้ในการที่จะบังคับกดดื่ก่มเหีงนั่นจิตตันงใจของคนอื่นให้มาตกอยู่ในอำนาจของเราเนี่ยนอกจากจะเป็นสยาศาสตร์แล้วยังเป็นนิสถาสมาธิ แต่ถ้าทำไปเพื่อไม่หวังผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้นมุ่งแต่ความบริสุทธิ์สะอาดจิตอย่างเดียวอันนั้นเป็นพุทธศาสตร์ล้วนๆ <c oughs> เราเราทำความรู้สึกของเรา วิยศาสตร์บางอย่างที่เขาเรียนแล้วมันมันมาเกิดความยุติธรรมมาเกิดความอายุิธรรมขึ้นมาเช่นอย่างสมมติว่าใครก็าตามเรียนมาหา,เ,าเรียนพวกเสน่ห์มหานิยมอา้าวเรียน,สนเสน่ห์มหานิยมตามพระเจ้าว่าเป็นติรัทธานาิยชานะเรียนเครื่องรางของขลังก็เป็นติรัทธานาิยชาทำไมจึงว่าอย่างนั้นท่านได้กาหนดเอาตรงที่ว่า เมื่อเึงแล้วขาดศีลและธรรมไม่มีศีลห้าทอย่างไม่มีศีลห้าว่างั้นเถอ็อย่างเรียนมนต์เสน่ห์เแล้วอยากได้ลูก้าวใครก็เอาสือถงปไปติดเอาให้เขาวิ่งตามอันนี้มันไม่ยุดติธรรมเป็นการกดขี่บมเห็นแต่อย่างคนที่เขาไม่เลื่อมใสล้วเขาไม่นับถือเราแล้วเอาวิชาความดปกลมจิตกลมใจให้เขามารับถือเราอันนี้มันไม่ยุติธรรม เป็นการทำเยี่ยงสัตว์เดรัจฉานแต่ถ้าใครรู้ไว้แต่ไม่ทำอย่างนั้นพระองค์ก็ไม่ทำหน่ฮะเมื่อเราทำสมาธิดีแล้วนะทำสมาธิดีแล้วภายหลังมาเราจะท่องคาถาบทไหนนั้นสัังหมดอายัง <c oughs> อะไรที่มืทาทาอาถาต่อกระดูกบทหนึ่งจัดตาโรยะา,าปัตโตเอโกปัตโตที่ฐานนี้เกิดขึ้นเมือนท่ามหาราชทั้งสีอเอาบาดตี่ใบไปถวายพระพุธทธเจ้าทีนี้พระพุทธเจ้าจะาที่ฐานใครของใครคนใดคนหนึ่งก็กลัวจะเสียพระไยัยเจึงเอาบาดท,ทั้งสือที่มารวมกันเข้าแล้วพระองค์ก็ธิษฐานเิรว่า จาตาโลจะา,าปตโตเตโกปตโตอธิษฐานบาทนี้มีสีใบเล่าที่ฐานจิตเพื่อให้บาทนี้รวมเป็นใบเดียวกันนี่คือพระพุทธเจ้าไท้ไสยศาสตร์ไสยศาสตร์นี่มีประโยชน์จะว่าไม่มีประโยชน์และเขาก็มีความจริงของเขาตามขั้นปุ่มของเขาที่มีประโยชน์นั่นคือมีประโยชน์สำหรับบุคคลผู้ใช้ให้ถูกศีลและธรรม ต่ถ้าไปใช้ผิดศีลธรรมแล้วไปใช้มันทําให้คนอื่นต้องเดือดร้อนแล้วอันนั้นเรียกว่าศีลธรราในทิศทางนั้นก็ฉะนั้นวิชาอาคมหรืออาวุธเช่นอย่างอาวุธเช่นอย่างปืนอย่างเงี้ยนะคนที่ไม่มีศีลธรรมก็เอาใข้ไป่ในทางที่ในถูกต้อง กิเลสคำว่ากิเลสเป็นเครื่องเศ้าหมองใจแต่กิเลสก็เป็นสิ่งที่มีประโยชน์สำหรับคนโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งความอยากยังจะเห็นได้ชัดๆในวันนี้ที่ท่านทั้งหลายตั้งใจมาฟังเทศเน์นอกอยากอนอกจากอยากจะโลธรรมะ แล้วก็ยุ่นอยากจะได้บุญอยากจะไปสวรรค์อยากจะไปนิพพานสิ่งเหล่านี้เป็นอาการของจิเลธทางนั้นแต่ว่าที่เรามีจิเลธเนี่ยมันเป็นสิ่งกระตุ้นเตือนความรู้สึกของเราให้เกิดตามกระตือรือร้นเป็นผู้ที่จะสร้างโลก เปสร้างหลักฐานให้มั่นคงก็อาศัยอำนาจที่เล็กโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวตันหานี่แหละความทะเยอทะยานมันเป็นิึงกระตุ้นเตือนจิตใจคนเราให้อยากได้อย,ดอยากมีอยากมีอยากเป็นแต่ึงมันเป็นวิสัยของคารวะผู้ครองเรือนถ้าคารวะหมดอยากโลกมันจะมันถ้าคารวะหมดอยากแล้วโลกมันจะเสื่อม ต้องรักษาความอยากเอาไว้แต่เมื่อเราจะใช้กิเลสให้มันเกิดประโยชน์อย่างแท้จริงเรียกว,ว่าเกิดประโยชน์แก่ตัวเองด้วยเกิดประโยชน์แก่ผู้อื่นด้วยหมายถึงว่าไม่ทำตัวเองให้เดือดร้อนไม่ทำให้ผู้อื่นต้องเดือดร้อนเราก็ควรจะมีริเริ่อเป็นขอปฏิเสตของกิกเลส ถ้าหากว่าใครจะใช้กิเลสในทางไหนก็ตามให้เลิกถึงศีลห้าข้ออย,ยอย่า,มมยอยากลวยอย่าลิกเป็นขโมยอย่ากลวยอย่าลิกเป็นโจรปล้อนอย่ากลวยอย่าชอโกงโดยเอาศีลข้ออธินาทานมาเป็นขอบคิด นียยกตัวอย่างมาให้ฟังเพียงข้อเดียวนอกนั้นคิดเอาเองและอีกอันหนึ่งที่พาวพุธเรายังเข้าใจผิดและตัหนิพร้าุทธเจ้าเึ่งหลายปีมาแล้วได้ยินท่านผู้รู้ท่านหนึ่งเขียนบทความไปอ่านในที่ประชุมของเจ้าคณะจังหวัดเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดสมัยนั้นมีเตียงเจ็ดสิบเ็ดจังหวัด มีข้อความตอนหนึ่งว่าค <c oughs> ำสอนในทางพระพุทธศาสนาบางอย่างกะสงไม่ควรนำมาสอนประชาชนเพราะจะทำให้ประชาชนค่อเสียดงอมืองอเท้าเช่นคำว่าสันโดษเป็นต้นอันนี้เป็นเรื่องเข้าใจสิดคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างกัะชัดคำว่าสันโดษนั้นแปลว่าความพอ ไม่ได้หมายความว่าพอเฉพาะเท่าที่มือยู่พอเท่าที่มือยู่พอตามสติกำลังความสามารถของตนนีืมาใช้ความอยู่ตอนนี้ใครจะมีความสามารถใช้สติปัญญาของตอนเองเพื่อผลประโยชน์แก่ตนเองหรือส่วนรวมขนาดไหนอย่างไรก็ตามใช้ไปเถอะ ก็รวมลงแล้วก็คือว่าจะให้เกินขอบเขตของศีลห้ากันกันมันอยู่ในหลักอันเดียวกันดือนด้อีกอย่างหนึ่งศีลห้าข้อเนี่ยลอาจะจ,าจะเป็นขอบเขตของการใช้เสดให้เกิดประโยชน์แล้วยังเป็นโอบายตัดผลเพิ่มของบาปรมวันนี้เรามีศีลห้าบริบูรณ์ถ้าเรายึดศีลห้าเป็นหลักปฏิบัติตลอดไป บาปกรรมที่จะเพิ่มผลอันเป็นวิบากที่เราจะต้องไปรับในการข้างหน้านั้นมีเท่าไหร่ก็ยุดติอยู่เพียงแค่นี้ถ้าหากเราไม่แข่งในสือนห้าข้อเราไปละเมิดข้อใดข้อหนึ่งก็เรียกว่าบาปเกา่าแทนที่มันจะมีน้ำหนักเพียงกิโลเดียวถ้าไปทำเพิ่มก็จะ็นหนักขึ้นตื้หนึ่งเพิ่มเป็นกิโลเศษขึจจ้นไป ทำที่อะไรมันก็เพิ่มขึ้นทุกทีทุกสีถ้าเราวดเว้นไม่ทําแล้วมันก็ยุติกันเพียงแค่นี้ส่วนที่มีแล้วก็มีแล้วไปการข้างหน้าเราไม่ได้ทำํำเราทําแต่ความดีผลเพิ่มของบาปมันก็ไม่เพิ่มขึ้นเราจะนั่นหลักการทําความดีเนี่ยก็เือหมายความว่าเราต้องทําดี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 อย่างเดียวส่านั้น ในเมื่อตั้งใจแต่จะทําดีอย่างเดียวมันก็ดีเรื่อยๆไปเพราะเราไม่ได้ทําความตัวมาเป็นเครื่องพ่วงความดีมันก็บ่งพัดอยู่แล้วว่าไม่เป็นอันเดียวกันตามภาษาพูดแต่ความจริงถ้าเราจะชั่งน้ำหนักถ้าสมมติว่า มันเป็นตึงตึงเป็นวัตถุบนกับบากเมื่อชั่งน้ำหนักแล้วมันก็มีน้ำหนักเท่ากันเป็นของเบาบาเป็นของหนักอันนี้เป็นโวหารในทางเทศเป็นข้อเกลีอบเทือบเพื่อให้ผู้ฟังเข้าใจ การเรียนไสยศาสตร์ราศีดำไม่ใช่ราศีเขาดำเพราะการเรียนไสยศาสตร์มันดำเพราะเขาใช้ไสยศาสตร์ไปทำความทั่วเดี๋ยวว่าไปทำในสิ่งซึ่งมันไม่ยุติธรรมในเมื่อทำสิ่งที่ไม่ยุติธรรมมันก็เป็นความบาปบาปมันก็ทำให้ผู้ทำนั้นหมดสง่าราศี ศยศาสตร์มันเป็นของกลางกลาๆปวดเฉพาะหลักวิชาเป็นของกลางๆไม่ได้ทําให้คนหน้าดําหน้าแดงหรืออะไรได้ถึงนั้นแต่ที่ทําให้คนต้องหน้าดําพ็เพราะว่าใช้ไสยศาสตร์ไม่กทามันก็เหมือนเลนกันกะคนที่ทําความทั่วบ่อยๆเนี่ยผิวหน้าเขาจะไม่ทอ,องใสหน้าตามันดาอะไรทานองนี้เหมือนกัน ด้วยความไม่ซึ้อย่างนั้นมันจะมีอาการอะไรเกิดขึ้นก็าตามกำหนดโตอยู่ที่จิตกับบริกรรมภาวนาเท่านั้นแล้วจิตมันจะค่อยสงบลงไปเองถ้าเราไปแปลกใจหรือเอใจไปทักท้วงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นจิตมันจะถอนจากสมาธิธอ้าวจะถามอะไรบังเอิญมืออาจารย์ที่มนขังอยู่นั่นองค์หนึ่ง แต่ในพอท่านภาวนารรทำจิตสงบแล้วอจิษฐานจิตมันก็เกิดเรากคตโลกก็เกิดเคลื่อนขึ้นไปอย่างอาจารย์บางองค์ที่ท่านปลุกเสกของของทือวางอยู่ในภาเนี่ยพอปลุกเสกได้แล้วของนล้วมันจะกระโดดดังคือก็กระโดดตื่นพลง,งขังพลงขังขึ้นมาก็มอ่าในสายโลกเสร็จของท่านอาจารย์สาอาจารย์มั่นเี่มือยย่องค์หนึ่ง แต่องค์นั้นไม่ได้ตั้งใจจะปลุกเตไม่ได้เรียนใจาาศาสติอะไรหรอกถ้าท่านภาวนาจิตสงบลงไปแล้วถ้วยโถโอตายที่อยู่ใกล้ๆตัวท่านเลยห่างประมาณสักเมตรหนึ่งนี่กระโดดงงต่้นผงผางโผงผางน้นมาถ้าเป็นแบบนี้ก็มีได้อํานาจของจิตนี่มันเป็นสิ่งที่มีพลังมากพระเจ้าจึงกําหนดขอบเขตเอาไว้ว่า มิถาสมาธิสัมมาสมาธิการเริ่มต้นด้วยการภาวนาเนี่ยที่ให้มีอสืนแล้วก็จเจริญเมตตาเนี่ยเพื่อฝึกขัดจิตของูกภาวนาให้มีความรู้สึกละอายต่อบาปอกุศลสืลเนี่ย